น้ำท่วมแพรวพราวฟาร์มเกษตรผสมผสานแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อคืนถล่มอย่างหนักเลยพี่น้อง โอ้ผมว่าหนักผมว่ากบปลาผมออกหมดแล้วมั้งนี่ โอ้หนักจริงๆครับเมื่อคืน อย่า ท่วมมาหอดเพียพี่น้องครับเบิ่งอรด ท่วมบัด อืมตรงนี้ก็สิเอาดิน ตอนนี้ก่อนสิเฮ็ดอันดับแรกคือต้องเอาดินมาถมยังครับพุ่นล่ะพี่น้องถมไปฮอดพุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้แหละเป็นแองคักเลยตัวนี้ พุ่นน่ะเขียดห้อง เตรียมตัวไข่แล้วเขียด นี่นะครับนี่นะดินก็เอามากองไว้แล้วล่ะพี่น้องเตรียมแล้วล่ะครับ เตรียมไว้ทาแล้วไปเดี๋ยวเบิ่ง บรรยากาศจังหน่อยพุ่นน่ะพี่น้องสวมไปเบิด พอพัน ห้องแห้งปานนี้บ่แม่นคุณแม่ไข่ออกเบิดแล้วบ่นี่เนาะ โอ้ลูกออดผมเป็นจังซี่เนาะพี่น้องผมยันลูกออดผมนอกน้ำครับ อย่าทางยางพี่น้องเบิ่ง ผมเบิดครับ โอ้อย่านอกน้ำเด้อลูกเด้อ โอ้ ลูกออดชุดนี้ได้หลายอีหลีครับที่ว่านอนอยู่ข้างล่างพี่น้องว่านอนอยู่ อยู่พื้นสีดำมันทั้งนั้นนะครับนี่ลูกออดชุดนี้เยอะมาก ที่ฟักก็เยอะที่บ่ฟักก็เยอะครับที่บ่ฟักก็เป็นอาหารของเขาไป ผมแนะนำที่พี่น้องที่ว่าเพาะลูกออดนะครับเด้อ ใครที่บ่ฟักนี่บ่ต้องเก็บออกเลยครับปล่อยเป็นอาหารของเขาเลยครับ เขากินดีมาก แต่ว่าถ้าเมื่อวานน่ะถ้าแดดดีๆแดดแบบแดดปกติเบิดมื้อก็น่าจะฟักอีกเยอะอยู่ครับนี่ เมื่อวานแดดก็สลับบดครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดนี่แหละผมใจหายใจคว่ำอยู่เมื่อวานก็ได้ มื้อนี้วันที่สองครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนถล่มอย่างหนักครับ อ่านั่นๆขึ้นมาหายใจเลยพี่น้องเด็กๆๆๆ ไปไปเบิ่งบรรยากาศเมืองอื่น โอ้โห ลูกออดเป็นยังไงบ้างลูก นี่ลูกออดได้สิบกว่ามือแล้วครับนี่เริ่มมีขาแล้วนะพี่น้องครับเริ่มมีขาแล้วนะเริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มมีขาหรือหางก็เริ่ม หดไปเรื่อยๆแล้วครับ โอ้มื้อนี้ว่าสิถ่ายน้ำให้บ่น่าสิได้ถ่ายแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้น้ำให้น้ำตอนนี้ยุบยุบสิประมาณมื้ออื่นพุ่นละเขาสิถ่ายน้ำครับ โอ้ หนักมาก อันนี้ กบน้อยที่ว่าตัวละสามบาทผมซื้อมาครับตัวนี้เป็น ตัวละห้าบาทแล้วพี่น้องง่ายแล้วครับ ใครอยู่หมู่บ้านผมเฮ็ดให้ตัวน้อยเขาต้มตำต้องกบสามสามตัวอยู่ครับกะว่าฝนที่ตกนะก็ให้น้ำไหลออกพุ่นเลย เป็นหม่องระบายน้ำไว้ในตัวครับ แต่ก็ เป็นไปตามที่ผมคิดอีดีว่าอากาศเป็นแปลกๆฝนตกหนักมากครับ ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยก็มีปลาดุกก็มีครับปลาไหลก็มี เอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับเองนี่ก็ต้อง สองเองนี่ก็ต้อง เอาหาดินมาถมอีกครับ เดี๋ยวได้ได้ได้ดินมาก่อน อันนี้จะเป็นกบ หนุ่มสาวครับ สืบมาใหม่สืบมาเพิ่มใหม่ไปสิบโลบ่เลยพี่น้อง กบไม่เอาจับคู่กันเสือ <laughs> เอาจับคู่กันต้อยแท้ โอ้จะเป็นผู้บ่าวผู้สาวหนึ่ง คุณนะพ่อกบผมห้องอบๆอยู่ อย่าบอกว่าคุณแม่ใครทิ้งบัดอีกเด้อคุณแม่เอ้ย นี่ครับ ซื้อแม่พันธุ์มาเพิ่มอีกเจ็ดแม่ วันที่ทายน้ำกับบริทายแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่ในนี่มีปลาหมอชุมพรอีกสิบสามตัวครับ มีพอกบกับพี่นกกลางๆร้านร้านซักดีกลางๆกันอ่ะแกให้มากครับ แม่กบมีที่แม่ใหญ่ๆครับพี่น้องคน ไข่ไปทางผมเบิ่งพื้นข้างล่างก่อนเขาไข่บ่แต่เขาไข่หมู่บ้านเขาไข่หลายแล้วล่ะครับ แล้วมื้อนี้เขาจะไข่ทิ้งบ่ บ่มีดอกพี่น้อง หรือว่ามีแล้วปลาหมอชุมพรกินเบิดแล้วครับบ่แน่บ่แน่บ่แน่ใจคือกัน บ่แม่กบมีแต่แม่ใหญ่ อันนี้ลูกออดชุดที่สองครับ ลูกออดชุดที่สอง ได้ ในได้ประมาณสิบหมื่นแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ น้อยๆน้อยๆครับน้อยๆอยู่ข้างล่างมัน โอ้ยอย่านอกน้ำเด้อลูกเอ้ยอย่านอกน้ำเด้อ เดี๋ยวลูกออดล็อกน้ำครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นพอพอพัน ห้องคักแท้จับคู่กันเองแล้ว นี่พอพันสิบสี่ตัวครับ มันจับคู่กันอยู่สามสามคู่นี่คู่หนึ่ง สองสาม จับคู่กันเองเลย ครับบอนี่ขนาดสองเมตรคูณสามเมตรนะครับ เฮ็ด ไว้ให้คุณพ่ออยู่คุณพ่อพันอยู่ นี่ครับ จะลงสแลมเจอล้มมาขึ้นหลุดออกเบิดแล้วพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดโค้ง ลองงบประมาณนี้ก่อน คุณนะพี่น้องเบื้องน้ำท่วม เฮ็ดโค้งดีๆครับเฮ็ดโค้งดีๆเขาเขาสิเฮ็ดให้มาตรฐาน แล้วคราวนี้มาเพิ่มเติมขึ้นมาได้พี่น้องครับ เออแต่ว่าตรงนี้ตรงนี้ก็สิต่อ ต่อไอ้กระชังบกสองเมตรคูณสามเมตรขึ้นมาใหม่มามาอีกอันนึงครับอันนี้จะเป็น บ่อคุณแม่พันธุ์แม่พันธุ์สิเอามาไว้พี่ ก็จะคอยต่อมาเรื่อยๆครับพี่น้องเฮ็ดมาเรื่อยๆ นะครับตอนนี้กระชังบกมีทั้งหมด เจ็ดกระชังครับ เดี๋ยวกระชัง กระชังที่แปดมาเลยพี่น้องครับแต่ว่ากระน้ำท่วมคือเก่า เพียท่วมมาหอดพี่พี่น้องครับเพีย เพียเพียเพียอันนั้นอันนั้นก็เป็นสาเพิ่น ท่วมมาหอดพี่ครับ กระชังนี่เลี้ยงเขียดครับพี่น้องครับเฮ็ดแล้วเมื่อวานแล้วมาขึ้นกับไปไต่เขียดมาได้จักสามสิบตัวนี่แหละครับ มามาปล่อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องน้ำท่วมแล้วครับ คุณน่ะเขียดตัวยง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 อยู่ นะครับนั่นน่ะเขียดเขียดเขียด อ่าอยากเลี้ยงเขียดอีโมมาแต่โดนในสุดท้ายก็ได้เลี้ยงแล้วครับพี่น้องเขียดอีโม เขียดคุณโม ตรงกลางตรงนี้ก็สิที่เป็นขุดขุดไว้นี่ตรงนี้สิเป็นใส่พลาสติกดำนะครับพี่น้องแต่บางว่านฉุกละหุกขวดแรงคำแล้วผมก็เลย เอาอัน เอากระมัง ล้างถ้วยมาใส่ให้เขาใส่น้ำให้เขาก่อนครับให้เขาได้เล่นน้ำให้เขาได้กินน้ำก่อน ครับหลังจากนั้นผมก็จะเอาพวกเอาหาหยังมาปลูกครับหาเอาหยังมาให้เขาสนเขาลบไผ่ เขาลบแดดยามมาเว้นครับ เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วประมาณห้าโมงกว่าๆห้าโมงแลงกว่าๆพี่น้องครับ มันขึ้นกับไปไต่มาเลย นะ กำลังอยู่ ตั้งใจว่าเช้าตื่นเช้ามาสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ดีๆนะฝนมาตกก่อนครับพี่น้องครับตกคักตกแน่มันตกหนักอีดีครับ แต่ว่าก็เห็นตัวเขียดอยู่ดอกพี่น้องหลายตัวอยู่ ตัวเขียด หาจะหาขวดใบไม้ขวดอีหยังมา ที่หาใบไม้มาให้เขาครับหาพวก หาสิผมสิเอาพวกทั้งคาอาจจะเป็นคาน้ำตะไคร่น้ำครับพี่น้องแล้วก็ ใบกะเพรามาปลูกน้ำครับ ต้นมะละกอ หาหยังมาปลูก ก็หาพวกกระบุงกระเบื้องหาหยังมาให้เขาหลบภัยน้ำครับ นี่ สิเป็นทั้งบ่อเขียดสิเป็นบ่ออันพืชผักสวนครัวน้ำล่ะครับพี่น้อง แล้วก็เลยต่อมาอีกนี่ก็ อันนั้นจะเป็นอาจจะเป็นพวกเขียดวัยรุ่นครับพี่น้องเขียดน้อยเขียดวัยรุ่นต่อขึ้นมาอีกผมสิเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ เอ่อบ่อนี่ขนาดความกว้างสองเมตรคูณสามเมตรด้วยครับพี่น้องประมาณประมาณสองเมตรคูณสามเมตร ต่อมาอีกบ่อต่อต่อมาอีกบ่อนี่ก็สิเป็น จะเฮ็ดบ่อที่สามนี่ตรงนี้ก็สิเป็น บ่อกบนาครับพี่น้องครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้หายากแล้วครับพี่น้อง นี่เนาะ หน้าที่เพิ่นนี่ครับเพิ่นหัวตะวานเขานี่เนาะช่วงเพิ่นสูบน้ำใส่นี่ ปกติทุกปีจะมีเสียงกบฮ้องแล้วพี่น้อง ปีนี้เงียบกริบครับบ่มีเลย เออ เขาไปใส่เบิดแล้วหึ ผมก็นอนฟังเสียงเอ๊ะคือบ่มีกบฮ้องจักตัวน้อยเนาะ เบิดแล้วบ่กบนานี่ครับ อันนี้สิหาสายพันธุ์เขามาอนุรักษ์ไว้เลยพี่น้องครับ อาเซียขึ้นมาจักสองสองกระชังอ่ะกบนาเนาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กระชังหนึ่งแล้วก็ ลูกออดกบน้อย กระชังหนึ่งครับ เฮ็ดเลียนแบบธรรมชาติ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสภาพ หลังจากที่ฝนถล่มเมื่อคืนครับ ฝนถล่มแพรวพราวฟาร์มเกษตรผสมผสานถล่มเมื่อคืนถล่มยังหนักหนักมากพี่น้อง หนักที่ผมใจหายใจคว่ำพุ่นละ นี่ทางนี้ก็ท่วมครับทางนี้ก็ท่วมแห้งนี่ท่วมมาฮอดพี่ เออฝนบ่ค่อยท่วมคักปานนี้จักเที่ยได้นี่แหม ดูนะครับ นี่แหละพี่น้อง โอ้ผมสิได้เอาดินมาถมอีกหลายครับนี่เป็นแอ่งแล้วนี่ เอามาเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมนำกันครับพี่น้องท่วมฟาร์มแพรวพราวเกษตรผสมผสานครับ บ้านทุ่งทรายเทศบาลตำบลทุ่งทรายครับอำเภอไทรอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรครับ นี่พี่น้องสแลมผมลมพัดมาขึ้น ตอกตอกเอาตะปูตอกพ่อได้ยึดพ่อได้อยู่ก่อนครับพ่อได้บังแดดก่อนยังพ่อได้เฮ็ดถาวรปานไหน แล้วครับมีงบประมาณมาทำโค้งหน่อยก่อนค่อยเฮ็ด ที่ดีครับ ฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายๆครับพี่น้อง เอาละครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาอัปเดตความ เปลี่ยนแปลงของแพรวพราวฟาร์มเกษตรผสมผสานประสานครับ คิดมาได้เดือนกว่าๆแล้วครับ เออเป็นรูปเป็นร่างขึ้นหลายแล้วล่ะพี่น้อง มีกระชังบกมีกระชังบกทั้งหมดเจ็ดกระชังครับแล้วก็มีบ่อ มีบ่อเขียดบ่อหนึ่ง ครับผมพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ